นี่ปั้นให้มันเป็นวงกลมแบบนี้แล้วก็ บีบบีบบีบให้มันเป็นแบบนี้ แล้วก็ ว้า มันเป็นหมากฝรั่ง
เอ้า คือบ่เว้าคือมีแท้
เดี๋ยว
เว้าแหน่ดอกเว้า มิด
เดี๋ยว เป่าหมากฝรั่ง
<laughs> เอาเร็วๆค่ะ
อ่ะ ค่ะ
เดี๋ยวแม่จะพาเป่าเป่า เป่าถ้วยถ้วยอะไรถ้วยถ้วยปีโป้ ทำเป็นลูกโป่งเอาไหม พรุ่งนี้แม่จะพาเป่าถ้วยปีโป้ อ่าบ๊ายบายค่ะ ไปแล้วค่ะ
โอ้
ฝากชมคลิปของไข่มุกด้วยนะจ๊ะ
ยำยำ
บ๊ายบา
ครีมนวด
ย ขอบคุณค่ะ